สวัสดีค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ วันนี้สาวอุดรเข้าป่าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เก็บตามทางมาได้นิดหน่อยนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดหน้าแหล่นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกค่ะ นิดหน่อยค่ะ เราต้องหาให้ได้มากๆกว่านี้นะคะ ฮัลโหล เจอเห็ดอะไรคะเนี่ย หัวแตกอยู่ทางนี้เลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายค่ะ คิดว่าอันนี้เอาไว้ทำแนวต่อไปค่ะ ไม่ได้แล้วนะคะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อค่ะ ไม่รู้ว่าใช่เห็ดเชฟไหมนะคะเนี่ย เห็ดอะไรคะท่าน โอ้โห ดอกใหญ่มาก เห็ดอะไรคะเนี่ย กินได้หรือเปล่าคะ เห็ดอะไรคะ ท่านผู้ชม สาวอุดรเจอเห็ดอะไรไม่รู้ค่ะ ดอกใหญ่อยู่ในกลางป่าอย่างนี้เลยนะคะเนี่ย ดูค่ะ โอ้โห เห็ดอะไรคะเนี่ย แม่เจ้า ดูนะคะ เห็ดอะไรคะ ดอกใหญ่มาก ใช่เห็ดเชฟป่ะคะเนี่ย โอ้โห เห็ดอะไรคะ ดอกเหลืองมากเลยค่ะ มันกินได้ไหมเนี่ยท่านผู้ชม มันคือเห็ดอะไรคะเนี่ย โอ้โห ดอกใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลยค่ะ ใหญ่มากค่ะท่านผู้ชม มันคือเห็ดอะไรคะ มีใครทราบไหมคะว่าอันนี้เห็ดเห็ดทานได้หรือเปล่าคะ ดอกใหญ่จริงๆค่ะ เห็ดอะไรวะ อือหือ ดูค่ะ ใหญ่มาก มหึมาเลยค่ะ เห็ดอะไรคะเนี่ยท่านผู้ชม หัวก็แตกด้วยค่ะ มันคือเห็ดอะไรคะท่านผู้ชม โอ้โห เป็นหนอนแล้วค่ะ อันนี้คือปล่อยผ่านไปเลยนะคะ ถ้ามันกินได้จริงก็คือไม่ไหวแล้วค่ะ ขนาดนี้ข้างใน เอาให้น้องเขาเป็นแนวต่อไปค่ะ เป็นพันธุ์ต่อไปนะคะ วันนี้สาวอุดรตั้งใจมาหาเห็ดแม่มดนะคะ แล้วก็เออเห็ดผึ้งขาลายค่ะ ก็ได้มานิดหน่อยนะคะ ไปค่ะ เราเดินต่อนะคะ ปล่อยผ่านค่ะ โอ้ อีกหนึ่งดอก ได้ไหมคะ อ่า ได้อยู่ค่ะ แห้ง แต่ก็อร่อยอยู่ค่ะ รุ่นๆนี้เนาะ ว้าว เจออีกแล้วค่ะ แถวนี้เยอะค่ะ เยอะค่ะ อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย กินได้ไหมเอ่ย อ่า ผึ้งขาลายค่ะ อันนั้นไม่รู้ว่าเห็ดอะไรอะใหญ่มาก ตกใจหมดว่าเห็ดเชฟมันจะออกอะไรเร็วขนาดนั้นนะคะ ไปค่ะ ไปหาผึ้งขาลายต่อค่ะ ตกกระจายตื่น ใหญ่มาเหอะมา ฮาลูฮาลาฮาลูฮาลา มีอีกไหมมีอีกไหม หาไปด้วยกันค่ะท่านผู้ชม โหเห็ดอะไรจะใหญ่ขนาดนั้นยังข้องใจเรื่องเห็ด อันนี้อยู่นะคะเนี่ยค่ะ อยู่ข้างๆ ไปค่ะ ให้กำลังใจสาวอุดรต่อไปค่ะว่าเราจะเก็บเห็ดได้พอแกงไหมนะคะวันนี้ โห แห้งแล้งจริงๆค่ะท่าน ถ้าฝนตกอีกนะคะเนี่ยสักติดต่อกันสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ ผึ้งขาลายนี่จะเยอะกว่านี้ค่ะสวยๆเลยแหละ ไปค่ะ อันนี้ยังไม่ขึ้นไปข้างบนนะคะเนี่ย มันอยู่ตรง ตีนภูเขาอยู่ค่ะ เออ เมื่อกี้มองมาหนึ่งดอกนะคะ ต้องใช้สายตาระยะ ไกลด้วยนะคะ สั้นยังไม่พอค่ะ ต้องไกลด้วยค่ะ เดินไปค่ะท่านผู้ชม กล้องสั่นนิดหน่อย ขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้เรามาลุยป่าอีกครั้งค่ะ อ่า เห็นแล้วหนึ่งดอกนู่น เดี๋ยวมองด้านนี้ก่อน มีไหมเอ่ย โอเคค่ะ เดินค่ะ โอ้โห ป่าแห้งจริงๆ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่ฝนตกแบบกระหน่ำเลยค่ะ เห็ดเยอะ ช่วงนั้นก็คือเห็ดขาลายเนี่ยค่ะ อ๋อเลยได้ไหมเอ่ย น่าจะ เก็บไปก่อนนะคะ ค่อยไปเลือกเอา โอเค ได้หนึ่งดอก ตรงนี้น้องหมูป่ามาเล่นซะแบบ เลนเละเละไปหมดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดินต่อไปค่ะ อ่าเจอแต่ดอกบานๆแก่ๆแล้วนะคะ ขาลายบานหมดแล้ว อากาศมันเปลี่ยนเนาะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวก็อากาศเย็น เดี๋ยวก็ฝนตก สาวอุดรก็ปวดหัว ไม่ค่อยสบาย อันนี้ได้หรือเปล่า โอ้ ดอกนี้แก่ไปแล้วค่ะ เก็บทำแนวต่อไป ดอกนี้ได้ไหมเอ่ย อืม ได้ค่ะ แต่น้องเขาแห้ง โอเค เก็บไป โอเคค่ะ ไป เราจะเดินขึ้นข้างบนนะคะ อ่า ข้างล่างนี่ก็แห้งๆเลยค่ะ ดูค่ะ มีแต่รอยหมูป่านะคะ มาดุดดุดดุดหาอีหยังกินกับบโล ไปค่ะ อืม ขออีกสักเยอะๆหน่อย โอ้โห เมื่อกี้ตกใจนะคะ เรียกว่าเจอน้องเชฟค่ะ อันนี้คือไม่โอเคแล้วค่ะ อันนี้ขึ้นลาแล้วนะคะ อันนี้ก็แก่เกินแกงค่ะ อันนี้ค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ ทำพันธุ์ต่อไป เห็ดก็อยากจะเกิด ฝนก็ไม่ตกค่ะ ป่านี้เห็ดขาลายเยอะค่ะ ถ้าหน้าฝน อันนี้เห็ดอะไรเอ่ย ขึ้นเป็นกอเลย โอ้ อันนี้ทานไม่ได้นะจ๊ะ ทานเห็ดก็ระวังหน่อยนะคะ เห็ดพิษ โอ้โห บานหมดแล้วค่ะ เห็ดแก่หมดแล้ว สาวอุดรมาช้าค่ะ มัวแต่ไปเอ่อทางอื่นอยู่ค่ะ มาช้า แก่หมดแล้วค่ะนู่น อันนู้นก็เหี่ยวแห้งหมดแล้วค่ะ โอเค เราเจออีกหนึ่งดอกค่ะ พอได้ นี่ค่ะ ส่วนมากเห็ดชนิดนี้จะออกข้างทางเยอะนะคะ ขาลายค่ะ โอเค ได้ ดีงามค่ะ ดอกนี้ โอเค หนึ่งดอก โอ้ย ร้อนมาก ร้อนค่ะ วันนี้ร้อนจริงๆ โอเค อีกหนึ่งดอก อ่ะ อันนี้ได้แต่หัวค่ะ เอา จริงๆ เอ่อ เห็ดผึ้งขาลาย หมวกเทานะคะ ส่วนมากนี้จะทานได้ดอก ได้แค่ดอกมันถึงจะอร่อย เพราะอะไรปะ ขามันจะแข็งอะค่ะท่านผู้ชม ขาน้องแข็งมาก มันจะไม่เหมือนเห็ด เอ่อ ผึ้งหมวกส้มเนาะ อันนั้นกินได้ทั้งต้นเลยค่ะ โอเค มาเจอข้างทางอีกหนึ่งดอกสวยงาม โอ้โห ดีงามมาก ว้าว โอเค ไป ส่วนมากข้างทางนี้มีแต่ดอกสวยๆ เนี่ยค่ะ ข้างทางประมาณนี้นะคะ ข้างทางเดินมันจะชื้นกว่าเนาะ เหมือนเห็นเมื่อกี้ไม่ใช่ค่ะ ภาพลวงตา ไปกันค่ะ เราไปลุยต่อ ป่าชุ่มชื้นมากค่ะ บรรยากาศธรรมชาตินะคะวันนี้ เราก็จะมองขึ้นไป ยังไม่ได้ขึ้นไปตรงนู้นนะคะ ขอดูข้างทางก่อนแป๊บนึง โอ้โห ตกใจเห็ดเมื่อสักครู่นะคะ ใครเป็นสาวอุดรนะคะ ก็ต้องตกใจค่ะ โอ้โห ดอกบานใหญ่อยู่กลาง <laughs> ป่าเลย มาดู วันนี้กะมาเฮ อ่า มา มาดูเห็ดมันปูนะคะ เห็ดมันปูป่านี้ยังไม่เกิดค่ะ โอเคค่ะ เดินต่อค่ะ คลิปนี้อาจจะยาวๆหน่อยนะคะ ผู้ใดเบิ่งสาวอุดรก็จะเฝ้าเบื่อเด้อจ้า เห็ดมันยังบ่หลายจ้า อันนี้พอได้บ่นี่ ไอ้ยาเจอแต่เห็ดแก่จ้า เสียงรถไฟนะคะป่านี้ มันติดทางรถไฟค่ะ ไปเลยค่ะ เราอยากกินเห็ดเราก็ต้องเข้าป่า ถ้าเราไม่เข้าป่า เราก็ไม่เจอเห็ด แก่เอ็ดหนึ่งดอก อืม อันนี้ได้หรือเปล่า ไอ้ยา อันนี้ไม่ได้ นะคะได้ปะ เดี๋ยวไปดูป่าเห็ด ใต้ดำกันค่ะ แก่หมดแล้ว ทิ้งไปค่ะ เอาไปก็แกงไม่ได้ค่ะ เออ ป่าก็คุยกับท่านผู้ชมไปนะคะ ตาก็ส่องหาเห็ดค่ะ เยอะเกิน <laughs> ว้าว ไปค่ะ เราเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ กล้องสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ากิ่งไม้ก็เยอะค่ะ ต้องมองถนนเวลาเดิน ไม่งั้นก็ต้องสะดุด นะคะ เป็นกิ่งไม้แห้งเยอะมากค่ะ ดูค่ะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนนิดนึง แล้วก็ตรงที่มันมี น้ำนะคะ เพราะว่าตรงนั้นเห็ดน่าจะเยอะค่ะ ไปค่ะ เห็ดอะไรนะเขาเรียกเห็ด เห็ด เห็ด เห็ดน้ำหมากไหมคะ เห็ดหน้าแร่อะไรเงี้ยค่ะ ใครเคยทานอ่าลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะคะ ว่า อร่อยไหม โอ้โห ไม่มีจ้า โห ตกใจเห็ดเมื่อกี้นี้ โอ้ย นึกว่าจะโชคดีซะแล้วค่ะท่านผู้ชม แห้งได้ใจจริงๆ โอเคค่ะ สาวอุดรตั้งใจว่าจะไปเดินตรงนู้นนะคะ ไปกันค่ะ ตาก็หาเห็ดก่อน เห็ดชนิดนี้เอาไปแกงลาวอร่อยค่ะ แต่ข้อเสียของนางก็คือจะดำ ดำแต่อร่อย แก้ไงไม่หายนะคะ มีใครมีเคล็ดลับเออ ให้เวลาต้มเห็ดมันไม่ดำมั้งไหมคะ ใครมีเคล็ดลับส่งมาให้สาวอุดรหน่อยนะคะ ปุ๊บ อันนี้แค่ตีนเขานะคะท่านผู้ชม หอบแล้วค่ะ ไปค่ะ น่าจะมีเยอะอยู่นะ โอเค เดี๋ยวไปดูจุดนู้นกันนะคะ สาวอุดรก็เดินมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะคะ ไม่เจอเห็ดเลยค่ะ แรงจริงๆ โอเคค่ะเราเดินขึ้นไปทางนู้นนะคะ เอ่อ ปีที่แล้วนะคะ เห็ดแถวนี้เยอะมากค่ะ เป็นเห็ด เอ่อ เห็ดอะไรนะเขาเรียก เห็ดแต้ดำ โอเค เจอแค่เห็ดอันนี้ค่ะ เนี่ย เห็ดน้ำหมากนะคะ มันแห้งมากค่ะ ป่าไม่มีน้ำเลยเนาะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเห็ดเหลืองอะค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ มีแต่ขาใหญ่ๆค่ะ เผื่อเราโชคดีเจอเห็ดไข่ ตามล่าหาเห็ดไข่ เห็ดของใคร อื้อหือ แรงจริงๆค่ะ นี่ค่ะ เห็ดแต่ดำก็จะขึ้นบริเวณนี้นะคะ มากับเพื่อนค่ะ คุยคุยกันมาเจอกันกรี๊ดกันใหญ่ค่ะ มุมนี้เลยค่ะ คิดว่าไม่มี <laughs> เดินต่อค่ะท่านผู้ชม อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ชมธรรมชาติเนาะ ไม่ได้เห็นไม่เป็นไรเนาะ อุ้ย ปลอบใจตัวเอง ไปค่ะ ว้าว ตอนนั้นสาวเราเคยเจอเห็ด เอ่อ ไข่แถวนี้ ขอดูนิดนึง มีหรือเปล่าเอ่ย ไปค่ะ ว้าว เห็ดใคร เห็ดของใคร ทำไมไม่เจอ ทำไมไม่เกิด ขอเห็ดใครสักสี่ห้าดอก โอเคปะ <laughs> นี่ไง เจอแล้วท่านผู้ชม โอ้โห หนึ่งดอกค่ะ โอ้ย โชคดีค่ะ นี่ เห็ด อันนี้ไปแล้วค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ไอ้ยา มันต้องใช้มีดนะคะ สักครู่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสาวดอนเอามีดก่อน อยู่ข้างในเนาะ มีดในกระเป๋า โอ้โห แถวนี้มันจะมีเห็ดไข่เกิดค่ะ แต่ว่าน้ำไม่มีเนาะ น้องก็เลย ก็น่าสงสารน้องอยู่ค่ะ แป๊บนึงนะคะ สาวดอนขออนุญาตหยิบมีดค่ะ กล้องสั่นนิดนึงนะคะ เห็ดไข่ เจอเห็ดไข่ท่านผู้ชม เฮ้ย นี่ค่ะ เอามีดค่ะ จับมีดอยู่ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้มันคงไม่รอดแล้ว อันนี้ไปแล้วค่ะ เสร็จน้องกินไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ขุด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  อือหือ สวยไหมคะ ไอ้ยะ อ่า เจอลูกพี่ เจ้าถิ่นเพียบเลยค่ะ โอ้โห <laughs> ไม่รู้แล้วค่ะ กิ้งไปแล้วค่ะ หนึ่งดอก โห กิ้งลงเขาอะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ตูมตูมกำลังอร่อยค่ะ โอเค ดูอีก ดูอีก แถวเนี้ยมันชอบเกิดค่ะ นี่ หนึ่งดอก ขออีกดอกใหญ่ๆได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ เดินดูแถวๆนี้กันค่ะ น้องเคยเกิดนะคะ สวยนะคะ สวยงาม เห็ดใครตุมๆ เห็ดของใครเกิดไปแล้วค่ะ หนึ่ง แล้วก็เก็บไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวย้อนกลับมาดูตรงที่เห็ดแต้ดำเกิดนะคะ เผื่อน้องใครเกิด ไม่มีค่ะ น้องใครจะ เอ่อ จะเกิดตามแบบอย่างนี้นะคะ เขาเรียกอะไรนะ สาหร่ายปะ เออ ไม่ใช่ เรียกอะไร มอส นี่ค่ะ ไม่มีค่ะ ได้หนึ่งดอก เย้ ไปค่ะ เมื่อกี้ก็เห็ดไข่ไปแล้วนะคะ แล้วก็มาเจอดงผึ้งขาลายค่ะ เยอะมากค่ะ แต่ว่าแก่แล้ว อันนี้แก่ไปแล้วค่ะ อันนี้ก็แก่แล้วค่ะ แก่แล้วก็เหี่ยวแห้งไปแล้ว อันนี้พอได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ได้ค่ะ โอเค ดอกนี้ อันนี้ได้ค่ะ โอเคค่ะ เยอะมาก เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ อันนี้ได้หรือเปล่า อืม เออ ขอดู น้องก่อนนะคะ อันนี้แก่ เราเก็บอ่อนๆดีกว่านะคะ นะคะ ดอกอ่อนๆ ได้ โอเคค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปพิจารณาก่อนว่าได้ไม่ได้นะคะ อีกทีหนึ่ง แล้วก็เออไปดงนู้นเลยค่ะ เหี่ยวแห้งเยอะมากค่ะ เก็บใส่ถุงค่ะ เก็บถุง ปุ๊บ ว้าว โอเค ไปเลยค่ะ ไปดูดอกนู้นค่ะ ว่าได้ไหมนะคะ อันนี้ได้หรือเปล่า ปุ๊บ อืม พอได้ค่ะ มันแห้ง โอ้ย หล่น นะคะ แล้วก็ไปดูดอกนู้นค่ะ โอ้โห ดอกแถวนี้เยอะมาก แต่ว่าเขา เขาเอ่อ ขาดน้ำนะคะ มันเลยแห้งแบบนี้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นอีกค่ะ หมุนกล้องเร็วไปหน่อยขอโทษขออภัยนะคะ ใช้มือเดียวตอนนี้ โอ้โห ตายเร็ว แห้งหมดเลยค่ะ ดูค่ะ น้องแห้งหมดเลย ดู ขาดน้ำค่ะ ปล่อยน้องค่ะ <coughs> ขอโทษนะคะ แพ้เกสรค่ะ ไอ โอเค นี่ค่ะ เรามาลุยตรงนี้เลยค่ะ โอ้โห แกะหมดแล้ว นะคะดูนะคะว่ามันได้ไหม พอได้ไหมเนี่ย ได้อยู่แบบนี้อร่อย เอาแค่หัวพอค่ะ แกะหมดแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ได้หัว อันนี้ไม่รอดค่ะ ไม่รอด ไม่รอด โอเค ไม่รอด นี่นะคะ เราเก็บไปก่อนนะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ที่พอได้ เดี๋ยวเราไปไปคัดดอกมันอีกทีนึงนะคะ ทางโน้นไม่มีนะคะ โอเคค่ะ เราต้องเดินต่อค่ะ อ่าใช่ไหมเอ่ยโอ้เราเจอเด็ก เด็กๆค่ะนี่อร่อยค่ะ นะคะ เออ เห็ดอะไร มันเห็ดแม่มด ใช่หรือเปล่า เก็บไปก่อนนะคะ อ้าลูกแม่มดค่ะ เบเบ๋ค่ะเบเบ๋โอเคค่ะ ไป หาเห็ดแป๊บส่องหาเห็ดแป๊บ อืม มีอีกไหม ทางนู้นนะคะ เจออีกแล้วค่ะ สวยๆค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ หนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้วก็อีก หนึ่งดอกค่ะ ตุ้มๆเลยค่ะแถวนี้ท่านผู้ชม เยอะมาก เดี๋ยวตรงนู้นไว้ก่อน แล้วตรงนู้นอีกค่ะ ตรงนู้นแก่แล้ว เดี๋ยวเราไปเอาดอกตรงนู้นค่ะ ดอกตุ้มๆสวยๆค่ะ โอ้โห เยอะจริงๆค่ะ ถ้ามองไม่ไม่ไม่ดีไม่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 รู้ว่าเป็นดอกเห็ดนะคะเนี่ย ใบไม้กับเห็ดเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะนะคะ อันนี้ได้นะคะ เป็นอย่างนี้คือเขาแตกเฉยๆนะคะ เพราะเขาไม่มีน้ำเนาะ แรงมาก โอเค ตาก็มองหาเห็ดหนึ่งดอกค่ะ สวยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ว้าว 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 ดีงามค่ะ ดีงามมากๆโอ้ยาไปดอกนู้นค่ะ โอ้โหเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันเลยค่ะ กล้องสั่นไปไหมคะ นี่นะคะหนึ่ง แล้วก็มาตรงนี้ค่ะ กระดึบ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 นี่ค่ะ นี่หนึ่งดอก โอเค แล้วก็ มาตรงนี้อีกค่ะ อุ๊ยสาวอุดรสะดุดรัก <laughs> นี่ค่ะหนึ่งดอกค่ะท่านผู้ชม สวยๆว้าว ดอกกำลังดีเลย สวยมากๆเลยค่ะ สาวอุดรก็อาจจะช้านิดนึงนะคะ มองซ้ายมองขวาด้วยค่ะ มองดูคนด้วยค่ะว่ามีคนอยู่แถวนี้ไหมนะคะ เราก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงค่ะ โอ้โห ดูดอกนี้ ได้ค่ะ ดอกนี้ขึ้นราไปแล้วเสียดายมาก ไม่มีน้ำเนาะสงสารน้องมาก ดงเห็ด ดงเห็ดค่ะ หาต่อค่ะ โอเคค่ะ จากที่เราเดินมานะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ เรามาสรุปกันค่ะว่าเราได้เห็ดเยอะแค่ไหนนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้เราก็ได้พอแกงค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ นี่ค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดนะคะ เห็ดเห็ดค่ะ อ่า เนี่ยค่ะ เห็ด อันนี้เห็ดผึ้งขาลายหมวกเทาอะค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นเห็ดแม่มดค่ะ ดำแล้วค่ะ เป็นลูกมัน เราก็ได้พอแกงแล้วนะคะ แล้วสาวอุดรก็ขอจบ อี พี หนึ่งไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะลองเดินไปป่าฝั่งนู้นค่ะ ว่าจะเจอเห็ดอีกไหมนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะคะ เห็ดป่าเจ็ดแปดค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเยอะอยู่นะคะ ขยันเดินก็ได้ค่ะ สวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ สิกลับบ้านไปแกงเห็ดก่อนเด้อจ้า อันนี้เดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่เดี๋ยวสาวอุดรลงให้อีกเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ฝากคลิปเห็ดสวยๆของสาวอุดรมื้อนี้นะเด้อจ้า สวัสดีค่ะ